สำหรับการเจริญพระกรรมฐานความสำคัญที่สุดก็อยู่ที่ความเข้าใจถ้าว่าเราเข้าใจเสียแล้วผลในการปฏิบัติก็มีผลนี่สำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระกรรมฐานนี่ไม่่อยสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเอาเวลาหลับตาภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นได้ว่าในสมัยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูเวลาเทศจบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้บรรลุมรคล แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าในสถานที่ใดที่ท่านธรมที่รับฟังจากคำสอนองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็ไปขมักขมึนเรื่องการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ฟังแล้วท่านก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นจิตก็ตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตบาหานฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์ส,สมเด็จสัมมาสมพุทธเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องดับไฟใช้ให้มีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วใชอารมณ์นี้ไปพิจารณาใคร่ครวนอยู่ตามปกติไม่ช้าอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุเทเธทบหารได้สำหรับวันนี้ก็จะขอยย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ การพูดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเรื่องใหญ่จร,จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือรูปมาดูตัวอย่างที่ท่านจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงตรัสก,กับพระพาหิยะว่าพาหิยะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วตรงทรรจิตเพียงสัตว์ตวิเห็น รพระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่าน,นี้ปรากฏว่าพระพายะสำเร็จอรัตผลพร้อมไปด้วยปรีสัมพิทายานท่านสำเร็จได้อย่างไงทางนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของพระพายะนั้นพร้อมแล้วที่จะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ างนี้ก็เพรว่าตามที่ท่นตรัสว่าพาหิยะเธอเห็นรูปแล้วจงทำความรู้สึกแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็นก็หมายความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปว่ารูปเป็นอนัตตาคำว่านัตตานี่เป็นตัวสุดท้าย รูปเปน,นนนิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขรัังสภาวะของรูปมันมีการทรงตัวแล้วก็รูปเป็นอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเมื่อเราฟังอย่างนี้แล้วก็พากันคิด ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปเป็นียนิจังฟังแลวต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันเป็นีอนิจังมันไม่เที่ยงตรงไหนใช้อารมณ์ครามให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายเขาของคนอื่นมันสรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ส่วนใหญ่ของคนมักจะคิดอย่างนี้ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเป็นไปทุกๆวินาทีที่เคลื่อนไปหรือว่าทุกๆขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนนึกถึงภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่วยเหลือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้ก็รมันยังเล็ก มีกำลังไม่พอแล้วต่อมาภายในไม่ช้าเด็กคนนั้นพลิกความได้พลิกหงายได้จุดนี้เราก็จะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตเท่านั้นแหละมันขยับขยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูด เอ้ยช่วยเหลือตัวเองพลิกความพลิกหงายไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตมาทีละน้อยละน้อยชื่อว่าท่าถทึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถังตอนนี้ทีมันเที่ยงไหมถ้ามันเที่ยงมันโตขึ้นมันได้ยังไง ราะอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เที่ยงเมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้วความเสื่อมมันก็เกิดความสุดสมไหลเข้ามาทีละน้อยแตน้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามานี่ความผ่องใสของร่างกายค่อยๆสลายตัวไป มีแต่ความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งนานเท่าไรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้นในที่สุดเศร้าหมองปลากดชัดจนกระทั่งในปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างาม อายุย่างเขวียสี่สิบห้าสบดูไม่ได้แล้วกลายเป็นคนไม่มีราคานี่เราจะเห็นว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้ารูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมแล้วในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใดคือมันตาย ตัวนี้เราพิจารณากันในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นวิปาาัสสาาญาณในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูปยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีปรารถนาอยากจะได้ เอาเข้ามาเป็นคู่ครองใน,นรูปของเราเนี่ยมันจะเลวมันจะสามขนาดไหนก็ตามจะเสื่อมจะโทรมเท่าไรก็ตามเราก็ไม่เคยจะคิดถึงคิดถึงว่ารูปเรามันดีอยู่เสมอใน,นอคำว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดี ความเสือ่อมความโทมมมีเป็นปกติตามมีเห็นรูปรูปเราก็สามารถเห็นได้รูปของบุคคลอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิตมันใหม่แล้วก็เก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เห็นได้ โูเคยได้ยินเสียงก็พูดให้ฟังอยู่เสมอที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกการสลายตัวของโลกเป็นอันว่าตาก็ตาดีหูก็โูดีแต่สภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงก็เพราะว่าใจมันชั่วใจมันไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริง ถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก้ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนนี่เป็นได้คุยปัสนายานพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้พิจารณาไว้เดินไปในที่ทุกสถานเห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุ มองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุชิ้นไหนบ้างที่มันมีสภาพเทียงมันมีสภาพคงตัวเป็นปกติบางทีท่านนันหลายจะเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดามีสภาพเทียง ถ้าความสดใสมันปรากฏมันเป็นธาตุที่มีความเข้มแข็งมันเที่ยงเพราะความสนสายส,สดใสผ่องใสมันเที่ยงเพราะความสวยอาศัยความแจ่มใสเป็นสำคัญเราลองปล่อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมันโดยไม่มีการระวังรัษา เม็ที่มีสภาพแจ่มใสความแจ่มใสไม่นจะคลายตัวไปเพราะฝุ่นละอองมาก่อตอนนี้เราเห็นความแจ่มใสมันเที่ยงไหมมันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและในที่สุดเมื่อสิ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ สำหรับวันนี้เราก็มานั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันอยู่หรือว่ารูปเนี่ยที่เราบูชาว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข์ ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวไปะยึดถือมันมากเกินไปถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ใช้รมจิตคิดขึ้นมนถูกทางที่เรียกรู้ว่าสัมมาทิฏฐิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ยังไง พระพุทธเจา้าวารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปมันเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์แล้วก็ในที่สุดรูปมันเป็นอนัตตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจของเรามันต้องเป็นนิจังคือพุญ,ญารมณ์เที่ยง ใจของเราเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุข <c oughs> ใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวกพูด <c oughs> ิีผิดบาลีหรือเปล่า <c oughs> ความจริงใจมีสภาพเที่ยงเราจะเห็นได้ว่าคนและสัตว์ที่ตายมันตายแต่กายใจมันไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นพรหมปานิพานมันก็ไม่มีนีสภาพของใจมันเป็นสภาพเที่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีถ้าเป็นมีสภาพไปรู้จักการสลายตัวแต่ถ้อว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ผ่องใส หูวใจอย่าให้มันขุนมัวเพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามนโนภุพังคมาธรรมามนโนเสธามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสิฐสุดสำเร็จในใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ อย่าเข้าไปขัดที่รูปเวลาปฏิบัติกรรมฐานให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตไม่ใช่ฝึกกายถ้ากายไปนั่งแข่งกันว่าฉันนั่งเด้นนานกว่าฉันยืนเด่นนานกว่าฉันเดินเด่น,นานกว่าฉันนอนภาวนาเด้นนานกว่าตัวนี้ยิ่งเล็วจัดมันเป็นมานะตัวถือตัวถือตน เป็นการโอ้อวดนำเอาอุปกิเล็เข้ามาใสา่ใจนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีไอ้คําว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าสมตรัสว่าธรรมของเราไม่ใช่ธรรมเป็นเครื่องเนินช้าต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว แต่เร็วก็ไม่ใช่นั่งเร็วนอนเร็วยืนเร็วเดินเร็วแปลว่าเร็วนั่นก็คือสาวทำจิตให้มันเกิดความเฉลลาดให้จิตมันยอมรับนับถือข้อความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านพายะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปเฟินได้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้ารูปมันไม่มีทีกอย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะมีได้ที่ไหนเพงันว่าเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดท่านเลว่าชาติพุทุขาความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปไม่เกิดนี่เราพูดกันในแนวของอริยสัตว์เวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเรามองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนจะเห็นควรจะเห็น เพว่าเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปเต่กที่ในคันมันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอ,อกสภาพแบบนี้ต้องนั่งจมอยู่ในคันของมารดานับเดือนเหยียดแขนเหยีดหยดขาไปก็ไม่ได้ภายในก็ภายในคันของมารดาคือมดลูกหรือจกระเพาะที่อาศัย เ็เต็มปดีวยความสกปรกมันชุ่มประเด็นยเลือดเป็นอันมาราังไข่ที่จะปลากฏเกิดเป็นเด็กเรียกว่าหานมูรติมันจะเป็นต่อมเลือดมีผิวบางๆมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่แล้วเจ้าเด็กที่เกิดก็ใช้นั่งบนเบาะนั่นแหละเราเรียกกันว่าเบา ในบาะนี้ก็ชุ่มไปเลยเลือดภายในกายเต็มไมได้เปือกตมลองนั่งคิดถึงสภาพว่ามันสะอาดธรืมันสกปรกถ้ามันสะอาดประจำเดือนของคนที่เขาเคลื่อนออกมามันก็ไม่ต้องล้างไมตง่ต้องชำระความจริงที่เราเรียกกันว่าประจำเดือนถ้าเขายังไม่มีคันมันเคลื่อนออกมาไข่แตกถึงเวลา แ้าหานะมรติตัวที่รองมามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสกปรกเกินไปสําหรับร่างกายก็ไม่มีแต่เราถือว่าสกปรกเป็นธรรมชาติความจริงมันไม่มีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่ถ้าว่าภายในมันสปกปรกเราลองนั่งนึกที่ว่าอก,การนั่งคดโคแบบนั้นมันสะดวกไหม <c oughs> มันสบายหรือมันมันลำบากแยล้วยว่ามันลำบากถ้าเราไม่รู้มันจะมาจะลำบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเด็กในคันมันดาสักชั่วโม,มงเป็นยังไงไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหม <c oughs> ถ้าทนได้มันทนแบบด้วยอาการฝืนน้วเป็นไปตามปกติคำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน นั่นมันนั่งด้วยอาการฝืนแล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานี่ถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วเร็วเดินเร็วเร็วเด็กในนั่งโขโหสั่นโัวครนไม่มีความสุขมันดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระส่าย เค็มเกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไปเด็กไม่มีความสุขแต่ว่าคนที่กินคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมันดาก็บอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนะั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานมันเคลื่อนเพราะมีความทุกข์มันทนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจของท่านมารดาบอกว่าเด็กแข็งแรงมันดิ้นได้เป็นอนว่าเจ้านั่นต้องทนทุกข์เพราะความเข้าใจผิดของท่านแม่นี่มันทุกข์มาตต้อแต่อยู่ในท้องชาติิทุกขา์าใครมันทุกข์นะอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายเสียแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอ้ตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้ยังไง นี่เมื่อคลอดจากคันมันดาออกมาแล้วร่างกายที่อยู่ในคันก็มันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอบอุน่นพอคลอดออกมาจากคันมันดากระทบอากาศภายนอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจกว่าร่างกายก็เต็มไปด้วยความแสบเด็ตกต้องร้องเด็กเอามาหมอทำแยบางคนชมไหมเจ้าเด็กคนนี้ดีจริงๆริงออกมาร้องจ้าเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนั้นมันแสบกายมากกัมันร้องดังแต่ความเข้าใจของท่านหมอจำแย่สมัยโบราณพลรราดออกมาใหม่ๆเลือดติดกายรีบอาบตามให้มันสะอาดมันก็เลยหนาวใหญ่สมัยเวราน,นี้เขาปัจจุบันยีงมีความเข้าใจเด็กออกมาใหม่เขาเรียกสมรีเขาไปห่อตัวทันทีก็รักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วก็พูดกันแค่ในคันเท่านั้นชาที่พุทธขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดกี่ครั้งมันก็มีความทุกข์อย่างนั้นฉ่นเราจะสแสวงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ระมิด ทำลายความดีให้สลายไปทรงความชั่วเขาไว้ลหลงไหลฝ่ฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสแล้วก็อารมณ์ที่เกลียดกลัวพฤติกรรมมาคุณเราทำอย่างคิดอย่างนี้แล้วก็มีหวังการเกิดไม่มีสิ้นสุดหรือว่าเรามีความโลภโกโทโสันในทรัพย์สิน ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉล,ลาดยละว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขหรือไม่ทรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขชั่วบ้างเพราะอาศัยมันแต่ว่าทพร้อมๆที่มันจะเราใส่มันได้ม,ม,มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นำมาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการละมัดระวังการหวงแหน เป็นอันวา่าตายแล้วแบกมันไปไม่ได้โวยไข้ไม่สมบายมีอารณ์เป็นทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้แล้วนะเราก็คบกับความโกรธความเจมบาตท,ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตากราณีแลนะอารมณ์ขอ้อนี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายขอเราต้องไม่ทุกข์คุณภาพคนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทราบสินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เกิดก็ไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์ทรม,มานในคันของมันดาหาที่สุดที่ได้ นี่เป็นอันว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคําว่าอดาิจังและคำ่าทุกขังในเบื้องต้นมันยังไม่หมดยังไม่หมดกับความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจริงๆอารมณ์มันจะเข้าไปตัดกิเลสแต่อย่างมากถ้าเราใช้ปัญญานะถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็ออยสัญญาความจำนี่แหละไปโอโ้อดโชาวบ้านเขากลายเป็นคนมีกิเลสนะเจนั้นขอบรรดาท่านหั่งไหลจงจำไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้และก็รูปเป็นทุกขังมันเต็มบปด้ความทุกข์เราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือรูปของคนอื่นไม่ควรจะยึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราให้ออกห่างจากความปรารถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเส้นได้แล้วคือรูปคนรคูปสัตว์ร,ปรูปวัตถุมีจิตแรงเกลียดคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เมื่อจิตใจขอาท่านหลุดลอยเจอลงในการกาะรูปท่านก็เป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่อยากเอาต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอฏิยาสายจงกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา